ก็โอเคครับทุกคนก็สวัสดีนะผมก็อยู่กับผมกรรมชามนะผมก็วันนี้ผมก็จะมาเปิดสูตรเกียร์นะผมก็ไอเป็นรับ skin ตัวนี้นะผมก็ ไม่ใช่รับ skin รับตัวนะผมชื่อว่าอะไรวะ สักอย่างอ่ะมันเป็นกิจกรรมวันกาชาดสากลนะผมก็ คือมันต้องชุบใช่ไหมทุกคนก็นี่แหละผมจะมาเปิดโปงสูตรเกียร์นะผมก็มาดูกัน ครับผมทุกคนครับผมก็เข้าสู่หน้าเกมนะทุกคนก็ขั้นตอนแรกนะผมก็เราจะให้เพื่อนเราเนี่ยซื้อระเบิดนะผมเตรียมโยนฆ่าตัวตายนะทุกคน ให้ดาวแค่นั้นไม่ฆ่าตัวตายไม่ใช่ฆ่าตัวตายคือให้มันดาวครับผม ตอนนี้เพื่อนผมโยนแล้วทำคนแรกละ ต้ม นะครับผม โอ้เพื่อนอีกคนนึงโอ้คนนี้เขาไม่เต็มใจผม โอ้เกิน ชื่อผมนะคือรู้สึกว่าเพื่อนคนนี้น่าจะไม่เข้าใจ โอ้โหเพื่อน ทุกคนครับ ก็เมื่อกี้รู้สึกว่ามีคนไปแก้กันทุกคนกูไม่ได้ชุบหรอกไอ้เหี้ยเกมนี้ ไม่รู้ชุบได้กี่ครั้งนะผมก็ไม่รู้ แล้วเข้ามาดูเกมต่อไปกันทุกคน ก็รู้สึกว่าฝั่งนู้นก็จะใช้สูตรเดียวกันกับเรานะ รู้สึกว่าผมไม่ได้มี200คิวแค่คนเดียว มีระเบิดมาให้เอาไปเลย อ่ะกูให้กูมี2ลูก ข้างล่างเอาไปแดก ไม่โดนใครสักคน ก็โชว์เลย ต้ม สุดยอดเลยลูกทีม ก็อีกคนหนึ่งไปจัดไปลุย ตอนนี้ผมคนก็ชุบ ตกอันนี้มันได้แค่6 ครั้งนะทุกคน ก็ไม่รู้มันจะ ตกเท่าไหร่นะไม่เยอะ ก็คือถ้า4 เกมเนี่ยมันก็คือครบแล้วนะทุกคน คือ ก็สุดยอดครับทุกคนมันเป็นบั๊กของเกมนะผมที่ต้อง คือว่าไม่บั๊กหรอกไม่เชิงบั๊กนะมันคือสูตรแหละ ก็ เร็ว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  โชว์ตุ้ม เราก็จะชุบแค่นี้นะ รู้สึกว่าขาดอีกเท่าไหร่วะ ชุบตุ้ม เราก็จะชุบนะทุกคนแค่นี้แหละ คือมันก็ไม่มีอะไรยากหรอกมันก็มีแค่นี้แหละ เราชุบ ไม่ได้ยิงคนไหมเนี่ยยิงคน ยิงคนว่า คือง่ายๆเลยคือกูว่างอ่ะไม่ว่างจริงทำไม่ได้นะทุกคน ก็คือแบบ อย่าบอก GM นะครับผมแต่ที่จริงถ้าผมลงคลิปนี้ไปอ่ะกิจกรรมก็น่าจะหมดแล้วแหละ คนไม่ตาย เดี๋ยวผมตกตาย ทุกคนไอ้เหี้ยสมเพศ ไอ้เหี้ยตกลงมาตาย สมเพศ สมเพศและเวทนาอย่างแรง โอ้จงโง่ผมตายแล้ว โอ้ตอนนี้เหลือโลเก นะผม ก็ปล่อยไปครับ เราจะดูกันว่าเขาจะมีความสามารถพอที่มาช่วยผมได้หรือเปล่า จังหวะนี้วิ่งมาครับวิ่งมาวิ่งยาวครับผมทุกคนครับ เพราะว่าเวรกรรมล้วนๆมับ เวรกรรมล้วนๆทุกคน ไปทุกคน โอ้โหเลือดเหลือ14กูจะวิ่งไงให้กูไม่ตายวะเนี่ย ทุกคนครับ ความหวังอยู่ที่ผมแล้ว อยู่กับคนที่กูทำอะไรไม่เป็นเลย โอ้ ทุกคนครับก็ กู้ศักดิ์ศรีคืนได้นะนอกๆก็ดูเอา รู้สึกว่าเกมเดียวทำได้แน่ๆทุกคนคือมึงได้ตัวฟรีๆเลยอ่ะง่ายๆ ก็คือ อย่างต่ำมันก็ต้องทุกคนก็ต้องชนะเกิน4เกมแหละ หรือไม่งั้นมันก็ต้องเล่นเกิน4เกมทุกคนมันก็อย่างต่ำมันก็ล่อไป20กว่าแล้วอ่ะ คือยังไงก็ได้แน่ๆทุกคนง่ายๆ ทุกคนนี่เราละ ชุบบับ นี่นะทุกคน สุดยอด GM แจกฟรีชัดๆ เกมปล่อยตายแม่ง <laughs> ก็สุดยอดเลย ก็อยากจะขอบคุณมากนะครับที่มาทำคลิปด้วยกันนะผมก็ ถ้าเกมนี้น่าจะจบแล้วแหละ โอ้ โอ้อยู่นี่ไง โอ้ทุกคนผมหาไม่เจอเขาอย่างโง่เลย ขอบใจมากครับคุณทุกคนไป เพื่อน เดี๋ยวเราอ้อมหลังให้ไม่ต้องกลัวโอ้นี่ไง เอ้า โอ้โหโดนข้างๆยิงทุกคนโอ้โหกระอุตส่าห์โอ้โดนตั้งไอ้วอลทุกคนเมื่อกี้คนละโอ้โหไม่อยากพูดเยอะ พูดไปก็ลิ้นพันกัน ก็ เพื่อนแบกเราที โดน ไม่ใช่เกมสุดท้ายแล้วก็มีต่อเกมแน่ๆเลย เรารออยู่นะครับทุกคน รออยู่นะครับทุกคนผมรอทุกคนอยู่ ผมก็นั่นแหละครับ ทีมนั้นก็ทำเหมือนกัน เอาทำไมทีมผมอ๋อคุณโลเกมคุณโอ้คุณไม่ทำอ่ะ เดี๋ยวบอกว่ามีระเบิดนะ โอ้สมเพชทุกคนครับดูลูกทีมผมดิโอ้โหไม่เชื่อฟังเลยอ่ะ ดูสิครับโอ้โหเกิน โอ้เกินเกินเกินทุกคนดูดิครับเขาทำอย่างนี้กับผมได้ไง ที่จริงมันก็ครบแล้วภารกิจอะที่จริงไม่จำเป็นต้องทำหรอก ถ้ามีคนนึงมาทำนะครับ เราไม่เครียดครับ อาจจะมีเสียงรบกวนอะไรผมก็ขอโทษด้วยนะผมก็ ผมไม่ได้อัดอยู่ในห้องนะผมออกมาข้างนอก ก็ขอโทษด้วยทุกคนรู้สึกไม่ได้ฆ่าเลยมั้ง ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ตายกูอีก โอ้ยมึงตายเถิดกูไม่รู้จะพูดยังไงกับมึงแล้ว นะอุ้ย โอ้ทุกคนชนะสุดยอด ว้าว สุดจัดทุกคน ตอนนี้ผมก็ประนามหน้าไปแล้วทุกคนไปไม่ทำตามภารกิจครับทุกคน mission fail ป่ะนี่ mission ไม่ fail มันก็ได้อยู่นะทุกคน ก็ไม่ได้ MVP ครับทุกคนผมไม่เครียด ก็ผมไม่ได้ MVP นะทุกคนก็ ไม่เครียดครับเพราะผมไม่ได้มาจริงจังไม่ได้มาเก็บเอา MVP อยู่แล้ว ก็ทุกคนเราก็มาดูกิจกรรมกันนี่ คือได้เห็นไหมทุกคนมันปลดล็อกหมดเลยเว้ยทุกคนคือมันได้เกินแน่ๆเว้ยทุกคนก็คือแบบ ยังไงก็ได้นะทุกคนผมก็กดรับอยู่จะดูเวลาให้นะผมก็ตอนนี้ก็ 5:49 นะผมก็ เดี๋ยวมันก็จะรีแล้วก็คือลงคลิปก็พรุ่งนี้นะก็ กดรับทุกคนครับ กดรับอีก แล้วก็กดรับอีกอันนี้น่าจะได้เป็นชุดนะทุกคน ว้าวสุดยอดเลย โอ้โหดูทุกคนดูอย่างสวย ก็ เปิดใช้เลยทุกคนครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมที่มาช่วยนะผมก็โลเกคนหนึ่งก็รู้สึกว่าเพิ่งเด้งหลุดไปเมื่อกี้นะผมก็ ไปแล้วครับผมทุกคนเจอกันบ๊ายบาย